สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวรินทร์ นิพรรัมย์ รหัสนักศึกษา หกศูนย์แปดหนึ่งแปดหกศูนย์สองศูนย์ศูนย์สาม สาขาการศึกษาปฐมวัยปี สี่ ห้อง สอง ค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้จะมานำเสนอในรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับครูปฐมวัยค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่ หนึ่ง ให้นักศึกษาอธิบายความหมายความสำคัญ คำศัพท์ภาษาอังกฤษ อภิธานศัพท์ และนิยามศัพท์เกี่ยวกับการศึกษาปฐมวัยค่ะ ค่ะสำหรับความหมาย คำศัพท์ภาษาอังกฤษหมายถึงคำศัพท์ที่ใช้ในการเรียน การเรียกชื่อสิ่งต่างๆในภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะสำหรับอภิธานศัพท์หมายถึงบัญชีคำศัพท์เฉพาะหรือคำศัพท์เทคนิคซึ่งนำมาในหนังสือ ส่วนเนื้อหาเนื้อเรื่อง ได้เรียบเรียงโดย เรียงตามลำดับอักษรพร้อมให้ความหมาย ทั้งนี้เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจความหมาย ของคำศัพท์และเนื้อหามากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับนิยามศัพท์ที่เกี่ยวกับการศึกษาปฐมวัยประกอบไปด้วยดังนี้ หนึ่ง Baby คือทารก คือเด็กอายุแรกเกิดถึง สอง ปีค่ะ ค่ะคำที่สอง Infant and the Toddler วัยเตาะแตะหรือเด็กอนุบาลอายุ หนึ่งถึงสาม ปีค่ะ ค่ะคำที่สาม Preschool Preschool หมายถึงเด็กอนุบาลอายุ ห้าถึงหก ปีค่ะ ค่ะคำที่สี่ Early Childhood Education หมายถึงการศึกษาปฐมวัยเด็กแรกเกิดถึง หก ปีค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่สองจงบอกความสำคัญของการอ่านข้อความข่าวสาร เอกสารตำรา และบทกลอนภาษาอังกฤษ การให้ความรู้ภาษาอังกฤษสำหรับครูปฐมวัยค่ะ ค่ะสำหรับการอ่านข้อความข่าวสาร เอกสารตำราและบทกลอนภาษาอังกฤษ การใช้ความรู้ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กปฐมวัย มีความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ เพราะครูปฐมวัยมีความจำเป็นต้องการศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา และการนำสิ่งเหล่านี้ มาสร้างความรู้ความสามารถนำความรู้ที่ได้มาใช้ในการพัฒนาตนเอง ให้ทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่สามค่ะ จงอธิบายเครื่องมือที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลทางวิจัยจากแหล่งการเรียนรู้ในด้านภาษาอังกฤษค่ะ ประกอบไปด้วยดังนี้ หนึ่ง Cambridge Dictionary Cambridge Dictionary คือเป็นพจนานุกรมภาษาอังกฤษฉบับพระราชบัญญัติ ราชสถานออนไลน์ค่ะ สอง ไทจูมอสออนไลน์ไทโจ คือ สื่อการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิชาการ ด้านวิจัยและจำนวนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้ดิฉันขอจบในรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับครูปฐมวัยไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ